ส่องอันดับโลกวอลเลย์บอลสาวไทยหลังชนะเกาหลีใต้ คัดลูกยางโอลิมปิก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สามารถเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่อง ในการแข่งขันศึกลูกยางหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C ที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยเกมล่าสุดนักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซต 25-14 25-16 และ 25-16 ถือเป็นการคว้าชัย 3 เกมติดต่อกัน หลังจากก่อนหน้านี้เอาชนะโปแลนด์และสโลวีเนียมาได้ ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้ทัพสาวไทย เก็บแต้มเพิ่มได้อีก 3.78 คะแนน รวมเป็น 218.61 แต้ม รั้งอันดับ 13 ขยับไล่จี้เยอรมนีอันดับ 12 เหลือเพียง 10.71 คะแนนเท่านั้น จากการอัปเดตคะแนนล่าสุดของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ส่วนในระดับทวีปทัพนักตบลูกยางสาวไทย ยังคงรั้งอันดับ 13 ของเอเชีย เป็นรองจีนเบอร์ 1 ที่มี 321.21 คะแนน และญี่ปุ่นอันดับ 2 ของเอเชียที่มี 307.36 คะแนน ขณะที่อันดับ 4 คาซัคสถานมี 111.25 คะแนน สำหรับเกมต่อไป นักตบลูกยางสาวไทย จะลงสนามพบกับโคลอมเบียในรายการโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 19.30 น. แฟนๆ สามารถรับชม และเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint 23 ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ